สวัสสวัสดีครับวันนี้ Dream Service mdf นำที่ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพบปัญหา Yamaha gt หนึ่งสองห้า อาการเครื่องยนต์เร่งสะดุดบิดไม่ขึ้น เครื่องยนต์อืดวิ่งไม่ออก อัตราเร่งในการตอบสนอง ไม่มีอัตราเร่งในการตอบสนอง อัตราเร่งไม่ดี ก็คือเวลาเร่งเรากระแทกคันเร่ง หรือเราค่อยๆออกตัวออกรถมีอาการสะดุดเดินเบาไม่เรียบ สำหรับ Yamaha gt หนึ่งสองห้า อย่าลืมตรวจสอบ อย่าลืมตรวจสอบปลั๊กหัวเทียนด้วย อย่าลืมตรวจสอบปลั๊กหัวเทียน ตรวจสอบค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานของมันนะครับ จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ถึง หกจุดสองห้า กิโลโอห์ม วิธีการตรวจสอบให้เรานำมัลติมิเตอร์มาหลังจากนั้นปรับย่านวัดไปที่ หนึ่ง เค โอห์ม หรือปรับย่านวัดไปที่โอห์มสำหรับ เครื่องนะครับในการตรวจสอบ ก็จะเป็นมัลติมิเตอร์ เราจะใช้แบบดิจิตอลหรืออนาล็อกก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวก การวัดก็ตามวงจรของมันเลย นำขั้วบวกไปจิ้มเข้าที่ฝั่งสาย สายคอยหัวเทียน ฝั่งฝั่งสายคอยหัวเทียนเข้า ส่วนขั้วบวกนำไปจิ้มที่ฝั่งที่เราเสียบเข้ากับตัวหัวเทียน นะครับ ค่าที่อ่านได้ค่ามาตรฐาน จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ถึง หกจุดสองห้า กิโลโอห์ม ถ้า ค่าที่อ่านได้มันไม่ได้อยู่ในระหว่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าปลั๊กหัวเทียนเสีย ในที่นี้เจอมาแล้วสองคันเร็วๆนี้นะครับ เลยเอาท่าน เอามาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูนะครับ ว่าสาเหตุที่เครื่องยนต์สั่นสะดุด เครื่องยนต์เร่งไม่ออกวิ่งอืดเร่งสะดุดนะครับ อย่าลืมตรวจเช็คตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งซ่อมไปนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับรถที่มีการดังกล่าว นี่เป็นเพียงอีกหนึ่งส่วนเท่านั้น เป็นเพียงอีกหนึ่งส่วนเท่านั้น มันไม่ใช่การแก้ปัญหา อาการเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าหนึ่งอาการมันมีได้หลายปัญหา แต่อาการนี้เราเจอตัวที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดู สำหรับคลิปนี้ก็เอามา ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ